ยามมื้อเช้ายามมื้อคืนค่อยนอนกับบ่นอนมานอนส่งหัวค่ำบ่ได้เล่นโทรศัพท์ซะบ่ซ้อบ่เคยเล่นโทรศัพท์ Facebook ไร้สาระบ่เคยเล่นดอกขอบคุณนะครับดีใจมากเครือสหพัฒน์แม่นบ่มีโอกาสได้มาเล่นคอนเสิร์ตหลายนะครับหลายเทียเนาะบางเทียก็มากับทีมงานของพี่ต่อแซฟเวอร์นะครับกับมีคนหลายตีกันสนั่นสะเนียงพี่น้องเอ้ยส่วนมากก็มีแต่คนอีสานเฮาเนาะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไกลคนอีสานนี่มันนักเลงในในใจมันนักเลงได้แต่ว่าที่ใจเมตตาได้คนอีสานเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณนอนทุกๆคนนะครับที่มาในงานนะครับขอบคุณกิจกรรมดีๆจากอีซูซุด้วยนะครับเทเบิลปทุมราชวันนี้มีสองงานนะครับตอนเย็นอยู่ที่กรุงเทพมหานครเต็มวงนะครับมื้อนี้ก็มามวนสนุกสนานถือว่าเป็น meeting แฟนคลับก็แล้วกันนะครับทำตัวสบายๆขอแค่มีส่วนร่วมน้ำกันเด้อห้ามยืนยิงแขวซื้อๆกับพ่ออ่ะมื้อนี้มีคนอีสานบ่อยู่นี่มีบ่แต่คนอีสานอยู่นี่เดี๋ยวสิลองมาเล่าให้ฟังสักก่อนอ่ะเริ่มต้นจากลำเดินเบิ้ลปทุมราชถ่ายรูปให้จุใจเลยนะฮะใครอยากถ่ายถ่ายเลยเด้อบัดนี้เอาหนึ่งอะต่อแถวตีกันมาสั่นจับมือได้แต่ห้ามโดนห่ำนะครับฝากเสียงลำมาเจ้าฝากเป็นกลอนยาวๆให้ซุ้มเจ้าดอกมือโอซาเบิ้ลปทุมราชมาแล้วนะฝากแฟนแฟนเสียไว้โอ้ยให้ผมได้ดอกมีแห้งขอบคุณแฟนโอ้ยนี่น้องใครอยากเต้นอนุญาตให้เต้นได้นะจ๊ะให้พวกเต้นก็ยืนอยู่ซื้อก็ได้เด้อยกมือขึ้นพนมก้มลงกราบผมขอฝากตัวกับแฟนทุกแห่งหนฝากชื่อเสียงลือนามไว้อีกคนหนุ่มหน้ามนต์คนอีสานจากบ้านมาตัวเบิ้ลนี้อยู่อำเภอปทุมราชอยู่จังหวัดอำนาจนะแฟนจ้า ภูมิลำเนาที่ผมเติบโตมาบ้านโคกพระตำบลนาป่าแสงแฟนไกลไกลไกลไปอย่าลืมแม่แฟนไกลไกลไกลไปอย่าลืมแม่ญาติพ่อแม่อยู่บ้านอยู่บ้านบอกขานรับคมลืมลาบล้นยามมีคนมาหาเรื่องจิตใจสั่นท้าจงเป็นเดียวให้ลูกสายท่านมาสร้างฝันอยู่ไกลทินลูกสายท่านมาสร้างฝันไกลทินศิลปินหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยสุมเจ้าให้ซอยเสียเปรียบดังเบียยายห้างทั้งอีสานเอามาสร้างผลงาน อยู่วงการบันเทิงนี้โอ้ สิ่งเดียวที่ผมนำมา สิ่งเดียวที่เพิ่นนำมาคือความศรัทธาเมตตาจากน้องพี่ผมเองคงไม่มีวันนี้ผมเองคงไม่มีวันนี้ถ้าหากไม่มีแฟนเพลงทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งขึ้นไปเป็นขวัญใจมหาชนผลงานอ้ายมีเหตุผล แฟนก็หายอ้ายมีเหตุผล ฝากแฟนทุกคนช่วยเชียร์ด้วยใจสุดท้ายนี่แฟนอย่านี่ไกลห่างสุดท้ายนี่แฟนอย่านี่ไกลห่างบนเส้นทางนักร้องนักร้องให้ปกป้องซอยสู้บ่อาจหูว่าสิอยู่แนวใดอนาคตหลานสาย สู้ต่อไป อยู่เด้อท่าน โอ้ สนุกแนวเบิ่งคักเนาะ ซ่อมมึงข้างเป็นตัวจริงอย่าบอกซ่อมเบิ่ง มีหูดังคือกันอย่าบอกกันในลูก เออต่อเรื่องนะครับอาจารย์